สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม XOBAZJr นะครับวันนี้ก็คงไม่ได้เล่นอะไรมากนะครับก็มีแค่ทัวร์นาเมนต์อย่างเดียวแหละก็เดี๋ยววันนี้จะมา คือผมก็ยังทำ footage ไม่เสร็จเลยนะอาจจะมีหลายๆอย่างที่แบบผมยังไม่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมอาจจะแบบว่ามีการแบบ ตัดต่อที่อาจจะดูแบบว่าไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเอาจริงๆก็เหมือนกันแหละคนตัดต่อคนเดียวกันก็คือผมเองแต่ว่า footage อะไรอย่างเงี้ยผมต้องทำใหม่หมดเลยเพราะว่าลืม save ไอ้ไฟล์ที่ผมใช้ตัดต่อมานะครับผมนะคือผมต้องทำใหม่หมดเลยอะfootage ทุกอย่างแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะคือ อย่างน้อยมันก็ได้อัปเดต footage ตัวเองในช่องก็ยังดีเหมือนกันนะครับผมแบบเหมือนได้ ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดีมั้ง <laughs> ไม่รู้แต่เสียเวลามากเลยนะผมต้องนั่งทำ footage ใหม่ทั้งหมดเลยแต่ว่า ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบนะแต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะอันนี้ยังเป็นแบบเหมือน beta 1อยู่นะครับผมยังทำไม่เสร็จนะเพราะว่าใช้เวลาแค่แบบ1วันเองในการนั่งตัดต่อนะซึ่ง footage ยังเหลืออีกเยอะเลยนะที่แบบผมยังไม่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะมาเล่นกันดีกว่านะครับ อุ๊ย ลืมไปว่า อันนี้ เราเล่นตัวเซต ตัวเซตมันจะ เล่นแปลกกว่าชาวบ้านนิดนึง ลืมไปว่ามันต้องใช้เมาส์อะไรด้วยเนาะ คือผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานไงปัญหาเรื่อง คอมนิดหน่อยนะครับคือผมลง Windows ใหม่นั่นแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก <laughs> ไม่มีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมใช้ Windows 11 แล้วนะ คือผมก็ ใช้สนุกดีนะมันเหมือนเราใช้นี่เลยเหมือนเราใช้แบบพวก Apple MacBook เลยอะ คือมัน feel มันได้มากเลยนะ ชิบหายละ ทีมนี้โหดเหมือนกันนะใส่ชุดเดียวกับ All Star เลยปะเนี่ย โอ้โหชิบหายแล้วเดี๋ยว ผมต้องเล่นเป็น Middle Blocker สินะ โอเคต้องเล่นเป็น Middle Blocker แม่งเอ้ย โอ้โห ต่ำไปอ่ะ ผมต้องเซตสูงๆเลยนะ โอเค ปึ๊บ สวย ขอแต้มนี้ได้ไหม นะ ฮึบ ได้อยู่ คือมันอาจจะหย่อนๆหน่อยครับผมต้องเซตสูงนะ โอ้ยทีมนี้โหดไปปะวะ โอ้ยรับไม่ได้ อะไรเนี่ย จะแพ้จริงๆปะเนี่ยคือผมก็ไม่เคยแพ้นะบอกไว้ก่อน ไม่เคยเล่นแพ้ทีมที่ไม่ใช่ออสตานะ เฮ้ยโอ้ยตกใจ ว่า เฮ้ยโอ้โห โอเค โอ้เพื่อน โอ้โห <laughs> มันเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย โอเคโชคดีนะที่ตัวบล็อกเข้าไปอยู่ข้างหลังแล้ว โอเคแต้มนำไม่ใช่นำดิตามกลับมา นิดนึงแล้วนะ อุ้ยโอ้โหสวย เฮ้ย โอ้โห เจ็บเจ็บไปดิ เจ็บเจ็บไปดีเจ็บเจ็บไปดีโอ้โหชิบหายแล้ว โอ้โหมันตบทะลุไปเลยเหรอวะ บ้าบอคอแตก เฮ้ยโอ้โห เซโนได้แต้มไม่ได้วะ โอ้โหแม่งก็ยังไม่ได้อยู่ดีเว้ย ลอง ขนาดเซตต่ำๆแล้วนะ โอ้โห เพื่อน โอ้โห นี่ฟังถามจริงๆเหอะ <laughs> ทีมโคตรโหดอะท่านผู้ชมครับ อุ้ยโอ้โหแต้มไอ้เหี้ยแต้มอุตส่าห์ตามมาแล้วไอ้เหี้ย โคตรพลาดเลย เฮ้ยโอ้โหมันไม่ สะทกสะท้านเลยเอาไงวะ จะแพ้แล้ว ไอ้บ้านี่อัปเดตบอทปะเนี่ย อย่างกับอัปเดตบอทนะ ไอ้สัส อย่างกับแบบทำให้บอทไม่เก่งขึ้น ผมต้อง ไม่ยอมเสียแต้มหรอกโอเค เฮ้ยโอ้ย ตามมาแล้ว อย่าเสิร์ฟพลาดนะกูขอร้องละกูอุตส่าห์ทำมาตั้งนาน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย อะไรเนี่ยโอ้กูโคตรเบื่อเลย อ้อตายละ แม่ง ขอไปเจอทีมนี้ตลอดไปได้ไหม โอ้โหเอียแต้มเมื่อไหร่จะนำมันเนี่ย นี่คือยังไม่นำมันเลยตั้งทีนะเนี่ย โคตร โคตรยากอะ เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลยเพื่อน เฮ้ย สวย โคตรยาก โห ไม่เคยเล่นอะไรตึงขนาดนี้มาก่อนเลยวะยกเว้นออสตานะ มันโคตรตึงอ่ะ โอ้โห ตามจริงเหอะ โหดไปเปล่าวะ นำแล้วเว้ย เหมือนไอ้เชี่ยเหมือนดูอนิเมะอยู่เลยอะแบบ ทีมพระเอกกำลังจะแพ้อะไรเงี้ยอยู่ดีๆพลิกมาชนะอะไรประมาณนั้น เขาเรียกว่าเริ่มมีเชิงว่ะ ชิบหายโคตรๆครับทีมนี้แบบไม่อยากเจออีกแล้วว่ะ มันคือทีมที่อะไรเนี่ยทีมกำแพงเหรอ กำแพงเพชรปะเนี่ย กำแพงอย่างถึกอะ ตบเข้ายากมากนะทีมเนี้ย โอ้โชคดีมาก อึดชะ โอ้ โคตรยากอะทีมเนี้ยโคตรบ้าเลย ยากเกิน ต่อถ้ามันเห็น cursor เมาส์ต้องขออภัยนะคือผมยังไม่ได้ไปปรับเอา cursor เมาส์ออกนะ โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง ใส่รู้เชิงเหรอ โอ้สุดยอดเพื่อน เดี๋ยวก่อนนะโอเค สวย มันต้องอย่างนั้นดี ทีมนี้แบบเขายังชั่วนะครับ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย โหดอยู่นะ อุ้ยอุ้ยไกลไปอ๋อตบได้เฉยเลยเอาได้แต้มด้วยไอ้ห่าอะไรวะเนี่ย โอ้เป็นไง เตโน โอ้โห แหมทีมนี้เขายังชั่วครับผมรู้สึก หายตึงขึ้นมา อุ้ย โอ้โห เอาได้แต้มได้ไงวะ อย่างตึงไม่ใช่อย่างโหดพูดผิดอย่างตึงอะไรล่ะ อย่างตึงน้ำตายแล้ว จำชื่อไว้เลยนะทีมเมื่อกี้ ตึงเกิน แม่ง คือกว่าจะพลิกมานำอ่ะโคตรจะนานผมเล่นไป7 นาทีอะเมื่อกี้ เป็นไงล่ะมึง เก็บกดไงเก็บกดตาเนี้ย เก็บกด ก็คือเก็บกด เก็บกด เฮ้ยชาเก็บกด อึชา อย่างเก็บกดอะครับโอ้โห ยังไงอะวะ ชา เฮ้ยนี่ไงยังไง อุ้ยอุ้ยเกินไปเปล่าวะเพื่อน เกินไปเปล่าวะเพื่อนโอ้โห เล่นแบบนี้มัน หลอกกินนิ่มเหรอฝั่งนู้นน่ะ เล่นลูกหย่อนมันไม่เท่ โห ทำไมตานี้มันชิลจังวะ นี่ทีมอะไรอ่ะอ๋อทีม ถ้าเทียบกันในอนิเมะคือทีมไหนอ่ะ แต่ว่าชุดเนี่ยเหมือนกับไอทีมที่ อะไรอ่ะที่ฝั่งกัปตันแม่งเสิร์ฟโคตรแรงอ่ะ ใช่ไหม จำชื่อไม่ได้ละผมไม่ได้ดูนาน คือไม่ใช่ไม่ได้ดูนานเดี๋ยวก็มันยังไม่มีภาคต่อนี่หว่า แต่ว่ามี แต่เขาก็จะทำภาคต่ออยู่แล้วนี่ เป็นลูกหย่อนว่ะ เป็นลูกหย่อนเหรอ กูเพิ่งจะบ่นไปเมื่อกี้นะ perfect โอ้ กว่าจะเสิร์ฟให้ perfect ได้นะครับเอาจริงมันง่ายนะแต่ผมมือไม่ค่อยนิ่งนะครับ เอาจริงผมมือไม่ค่อยนิ่ง ไม่ค่อยได้เล่นไงตำแหน่งนี้แต่ว่าหลังๆก็เล่นบ่อยละชอบสนุก ชอบมาก โอ้โห ไงละมึงตึงๆว่ะ ตึงๆว่ะ ชิบหายละ อ้าว เวน เซตไม่โดน เซตหลุดมือฮะ อุ๊ยอ้าวเฮ้ยโอ้ 14-1 คิดว่าจะ10คิดว่าจะแบบว่าทำให้ฝั่งนู้นมันไอ้นี่ละ อ้าว เมื่อกี้โอเคผมว่าหลังๆเริ่มติดเล่นอ้าว ไอ้เหี้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เสียแต้มโง่ๆไม่พอฝั่งนู้นก็ดันเสียแต้มให้เราแบบโง่ๆเหมือนกันอีกโอ้โหเคมีตรงกันนะทีมเนี่ย งั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะ see you again ครับเดี๋ยววันนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวไปนั่งตัดต่อทำ footage เพิ่มก่อนนะครับยังไม่ได้เพิ่มแบบ footage อะไรหลายๆอย่างนะท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วแหละว่าไม่ได้เพิ่มอะไรบ้างนะ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะบ๊ายบายครับ intro ไม่มีเอ้ย intro ไม่มีนะ ปิดคลิปละ